สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธัญชนก น้อยไม้ อยู่ชั้นม.4/13 เลขที่ 6 วิดีโอนี้จะมาอธิบายเรื่องรูรับแสง หน้าที่และตำแหน่งของรูรับแสงคือ รูรับแสงเป็นหนึ่งในสองส่วนซึ่งมีหน้าที่ในการรับแสง รูรับแสงมีผลต่อปริมาณแสงที่เข้ามา ซึ่งกล้องจะได้รับแสงมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่ที่สิ่งนี้ ผลของรูรับแสงที่มีต่อภาพ รูรับแสงที่ใหญ่ขึ้น กว้างขึ้น จะทำให้ปริมาณแสงผ่านเข้ามาได้ที่กล้องมากขึ้น ถ้ารูรับแสงเล็กลง แคบลง ก็จะทำให้ปริมาณแสงเข้ามาได้น้อยลง สิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากปริมาณแสง ก็คือมันส่งผลต่อระยะชัดของภาพ ความชัดลึก ชัดตื้น ค่า f-stop หรือค่า f number คือแสดงในรูปเศษส่วน โดยค่า f เป็นตัวเศษ และหมายเลข f stop เป็นตัวส่วน ขนาดของรูรับแสงมีความหมายกลับกันกับค่า f number ที่เกี่ยวข้องกันคือ ยิ่งค่า f number น้อยน้อยเท่าไหร่ รูรับแสงก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเท่านั้น และยิ่งค่า f number มากขึ้น ขนาดของรูรับแสงก็จะน้อยลง ระยะชัดของภาพคือ การกำหนดความชัดลึก ชัดตื้นของภาพถ่าย โดยการควบคุมรูรับแสงหรือค่า f ไปยังเซ็นเซอร์รับภาพของกล้อง